นะคะอย่างที่เกริ่นกันไว้เมื่อวานนี้เนี่ยครม.นอกเหนือจากพิจารณาค่าไฟ แอลพีจี
อือฮึ
ต่างๆแล้วอีกหนึ่งมาตรการที่เคาะออกมาแล้วเหมือนกัน
อ่า
มาตรการการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV เป็นช่วงของ EV สามจุดห้า นั่นก็คือตั้งแต่ปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะซึ่งทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะคะคุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์เนี่ยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติมาตรการสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยระยะที่สองหรือว่า EV สามจุดห้า ในช่วงเวลา สี่ ปีนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเริ่มตั้งแต่ สอง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะแน่นอนนะคะว่าเป้าหมายก็คือต้องการจะส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราให้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลักดันเนี่ยค่ะให้ไทยเนี่ยก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตชั้นนำของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคด้วยก็ตั้งเป้านะคะว่าจะมีการผลิตยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ให้ได้อย่างน้อย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะคิดเป็นกำลังการผลิตรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย คันรถจักรยานยนต์อีกประมาณสัก หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คันด้วยกันนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของสาระสำคัญมาตรการรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์รถกระบะไฟฟ้าทั้งหมดของ EV สามจุดห้า เนี่ยอย่างที่บอกครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคุณสุภชัย
ครับ
ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าสิทธิประโยชน์เนี่ยหลักๆจะมีสามส่วนด้วยกันค่ะ
อือฮึ
นั่นก็คือหนึ่งเงินอุดหนุน สอง การลดอัตราอากรขาเข้ารถยนต์สำเร็จรูปแล้วก็สามการลดอัตราภาษีสรรพสามิตค่ะแต่ว่าเรื่องของเงินอุดหนุนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพิจารณาตามประเภทของรถแล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่
อืม ครับ อืม
เราไล่เรียงกันดูดีไหมคะ
ครับก็ไปดูตั้งแต่มันมีอยู่สี่อ่าแบ่งแยกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะ
ค่ะ
คืออย่างรถยนต์เนี่ยอย่างในส่วนของรถยนต์รถยนต์นั่งเนี่ยมันก็มีสอง สองประเภทด้วยกันคืออันดับแรกคือรถยนต์นั่งที่ราคาไม่เกินสองล้านนะครับราคาไม่เกินสองล้านบาทจะได้รับสิทธิประโยชน์อาทิเช่นสิทธิเงินอุดหนุนสำหรับรถที่มีขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่สิบกิโลวัตต์อาวนะครับแต่ไม่เกินห้าสิบกิโลวัตต์อาวในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันเนี้ยก็คือได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อคันนะฮะ ในปีช่วงระหว่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ปีหกเก้าเนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุนลดลงไปนะเหลือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคันแล้วก็ปีเจ็ดสิบเนี่ยก็เงินอุดหนุนก็จะลดลงตามปีไปก็คือเหลือ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคันอันนี้ก็คือขนาดรถยนต์นั่ง ไม่เกิน สองล้านบาทนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนตรงนี้นะครับส่วนที่อันนี้ก็ส่วนขนาดแบตเตอรี่นะครับตั้งแต่ห้าสิบกิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุนประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อคัน โดยเฉพาะปีหกเก้าเนี่ยในปีหกเก้านะครับจะได้รับเงินอุดหนุน เจ็ดหมื่นห้าพัน ในปีเจ็ดสิบเนี่ยก็จะได้รับเงินอุดหนุนประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อคันอันนี้ก็ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่มันแยกกันนะคือปกติถ้ารถสันดาปเนี่ยเราจะเรียกเป็น ซี ซี ใช่ไหมแต่ถ้ารถ
ค่ะ
EV เนี่ยเขาก็จะดูที่ขนาดของแบตเตอรี่ว่าเอ๊ะ คุณใช้แบตเตอรี่ใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนเล็กขนาดไหนนะฮะจำนวนของขนาดแบตเตอรี่เนี่ยขนาดไหนอันนี้ก็จะแยกเป็นประเภทแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของราคารถนะครับอย่างที่บอกประเภทแรกอันนี้ก็คือราคาไม่เกินสองล้านนะครับส่วนที่สองในส่วนของรถยนต์นั่งนะครับก็คือรถ EV ที่เป็นรถยนต์นั่งราคาสองล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่เกินเจ็ดล้านอันนี้ถ้าที่มีขนาดแบตเตอรี่เนี่ยตั้งแต่ห้าสิบกิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับจะได้รับสิทธิ์เรื่องของภาษีสรรพสามิต จาก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่าก็จ่ายสรรพสามิตแค่
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ในส่วนที่สองล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่เกินเจ็ดล้านแต่ตรงนี้ถ้าไปดูแล้วเนี่ย อื่นๆที่สิทธิประโยชน์เงินอุดหนุนเนี่ยจะไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าราคาในระดับสองล้านอัพขึ้นไปถึงเจ็ดล้านเนี่ยอันนี้ก็คนมีตังค์อ่ะซื้อแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมาตรการเรื่องของเงินอุดหนุนเนี่ยก็จะไม่มีแต่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเรื่องของสรรพสามิตก็คือลดสรรพสามิตจาก
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับรถยนต์นั่งนะครับ
ค่ะ ทีนี้ไปดูอีกสองประเภทรถนะคะ อย่างรถกระบะกันบ้าง
ครับ
ถ้าเป็นรถกระบะเฉพาะที่ผลิตภายในประเทศไทยนะคะ และราคาไม่เกิน
อือฮึ
สอง ล้านบาท
ครับ
ขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
อันนี้จะได้รับเงินอุดหนุนค่ะ คันละ หนึ่งแสน บาท
อืม
เงินอุดหนุนไม่พอนะคะ ได้รับสิทธิ์ลดอัตราภาษีสรรพสามิตด้วย
ครับ
เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อือฮึ
แล้วก็อัตราภาษีเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าสองเด้ง
อ่า ใช่
อ่าก็รถกระบะไม่เกินสองล้านนะ
ค่ะ
รถกระบะ EV ไม่เกินสองล้านต้องวงเล็บนะว่าไม่เกินสองล้านเนี่ยได้สองเด้งก็คือได้เงินอุดหนุนแสนบาทต่อคันนะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีสรรพสามิตเนี่ยสองปีข้างหน้าคือหกเจ็ดหกแปดไม่คิดเลย ไม่ต้องเสียสรรพสามิตนะครับแต่ว่าในปีหกเก้าถึงหกเจ็ดเนี่ยก็กลับมาเสียแค่
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ใช่
นะนี่ในส่วนของกระบะนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์กันบ้างก็เงื่อนไขนะคะ เฉพาะที่ผลิตภายในประเทศ และราคาเนี่ยไม่เกิน
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อืม
ที่มีขนาดแบตเตอรี่ตั้งแต่ สาม กิโลวัตต์ขึ้นไป
ครับ
ก็จะได้รับเงินอุดหนุนคันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ยังได้สิทธิ์ลดอัตราภาษีสรรพสามิตด้วย
อืม
เหลืออยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์นี่สองเด้งเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ อีวี
อืม
นะครับสองเด้งเหมือนกันก็คือเด้งแรกก็คืออุดหนุนหมื่นบาทนะแต่เงื่อนไขว่าต้องราคาไม่เกินแสนห้านะ
ใช
ถ้าเกินแสนห้าเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทขึ้นไปอันนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์นะ
่ ค่ะ
ทั้งเงินอุดหนุนและก็เรื่องของสิทธิพิเศษในแง่ของภาษีสรรพสามิตด้วยนะครับก็นี้ก็ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับก็
อืม
ถามว่าเงินอุดหนุนจะจ่ายยังไงก็ต้องต้องดูนะครับว่าโมเดลนี้ก็คือว่าคืออย่างสมมุติว่าคุณผู้ชมจะไปซื้อรถ EV นะฮะก็แน่นอนแล้วว่าไปซื้อปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของเวลาไปซื้อตามศูนย์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีส่วนลดตรงนี้ให้แล้วศูนย์เองก็ไปเบิกกับภาครัฐไง
ค่ะ อืม
ว่าถ้าเกิดรถที่สมมติว่าคุณเอนันไปซื้อรถ EV ราคาไม่เกินสองล้านใช่ไหมฮะในช่วงปีหน้าเลยเงินอุดหนุนก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าหมื่น ไง
อืม
อ่าคุณเอนันก็จะได้ส่วนลดไป ห้าหมื่น บาทต่อคัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของสรรพสามิตอันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนะฮะ
นะก็เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยใครกำลังมองหาจะได้รถใหม่อยากจะได้รถไฟฟ้าสักคัน
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการจูงใจนะคะ
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการจูงใจนะครับแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้จูงใจแค่ไหนไม่มีทางซื้อ
เออ ไม่มี กำลังจะถามเลยว่าอยากจะได้สักคันไหม
<laughs> เออ เออ ผมผมพูดตรงๆนะผมยังไม่ค่อยมั่นใจในรถ EV เท่าไหร่
อ่า
อ่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอ่าส่วนใหญ่ผม เป็นรถที่ใช้เดินทางไกลไง
อ
อ่าที่ใช้อืยู่มาเดินทางไกลในในกรุงเทพเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้รถไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันอาจจะเหมาะในกรุงเทพแต่เดินทางไกลเนี่ยผ่มก็ยังไม่มั่นใจเพราะผมเห็นเวลาไปชาร์จกันในในปั๊มอย่าง
ม ค่ะ ค่ะ ใช
พี ที ที Station อย่างเงี้ยโอ้โหบางคนรอกันหลับแล้วหลับอีกนะก็ต้องมันมันยังดูตรงนั้นไงที่ยังยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
อ่ะก็ว่ากันไปนะคะ ใครอยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้ามาใช้งานกันบ้างก็ลองพิจารณากันดูนะคะ